สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไม้จัดชุด4ต้นนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดทั้งหมดนะคะ วันนี้4ต้น180ส่งฟรีให้เลยนะคะ ใครรับชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0642824363 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่เซตแรกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ มีหลายสีในหนึ่งกระถางนะคะอันนี้นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในเซตที่1นะคะ นี่เม็ดแดงๆค่ะ นี่นะคะไอ้พวกนี้น่าจะผสมมาจากตุ๊กแกนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ด นี่ค่ะอันนี้ก็มีลูกติดนะคะ สีชมพูหวานๆเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้สวยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกัดคล้ายๆบอนเก่านะคะ นี่ค่ะ กัดแล้วก้านแข็งแล้วก็มีสีนี้ด้วยนะคะ โคนต้นนะคะ นี่ค่ะ ชุดที่1นะคะ วันนี้สวยทุกเซตเลยนะคะ ชุดที่1ค่ะ ต่อไปชุดที่2นะคะ ชุดที่2นี่ค่ะ มีต้นนี้1ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอ1กระถางนะคะ นี่เลยสีออกหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สีแจมๆก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เมล็ดนี่ค่ะ อันนี้ก็กอค่ะ สวยเลยนะคะ ก็อันนี้สีแปลกๆอีกหนึ่งกระถางนะคะ มีลูกโคนต้นเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยอันนี้สวยนะคะ เซตที่2ค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3ก็จะมีนี่ค่ะ สีหวานๆเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะคะ ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ลูกไม้มันมาจากไม้เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าโตจะไปเป็นแบบไหนนะคะ ลูกไม้มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราจะได้ลุ้นเขาทุกใบนะคะ ว่าจะสีอะไรนะคะ ใบต่อไปนี่ค่ะอันนี้สะดือชมพูสวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เส้นใบสวยมากชัดมากนะคะอันนี้ นี่ค่ะ เซตที่3ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่4นะคะ เซตที่4นี่ค่ะ หน้าสวยมาก แอบติดใบไผ่ไปนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้เป็น2ต้นคู่นะคะ สีหวานกับสีเปื้อๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ กระถางสีทุกต้นเลยนะคะ นี่ อันนี้ใบสวยนะคะ มีใบยาวมาด้วยนะคะ เซตที่4ค่ะ ค่ะ ฟอร์มจะขนาดนี้นะคะ กระถาง4นิ้วทุกต้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเซตที่5นะคะ เซตที่5ก็จะมีนี่ค่ะ สีหวานๆนะคะ อันนี้เปิดเม็ดชมพูนะคะ เป็นขอบใบตัดสีสวยมากนะคะอันนี้เป็น2ต้นคู่ค่ะอันนี้นะคะ เซตที่5นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเม็ดขาวเม็ด แดงนะคะ2ต้นคู่ฟอร์มสวยมากนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสีหวานๆอีก1ต้นนะคะ นี่ค่ะ เซตที่5ค่ะ ต่อไปเซตที่6นะคะ อยู่ข้างๆกันเลย เซตที่6ก็จะมีนี่เลยนะคะ นี่1กอเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สีคล้ายๆตุ๊กแกเลยนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สีชมพูหวานๆนะคะ เป็นลูกไม้กัดสีอันนึงนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สีแบบนี้นะคะ แอบมีใบไผ่นิดนึงนะคะ เป็นใบไผ่ใบหอกนะคะ โอเคค่ะ เซตที่6ค่ะ ต่อไปเซตที่7นะคะ นี่ค่ะ มีแดงๆกัดสีด้วยนะคะ แอบแดงน้ำตาลนะคะ แดงน้ำตาลนี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอ อันนี้กอใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เม็ดขาวเม็ดแดงนะคะ สวยมาก เป็นกอเลยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คล้ายๆบอนเก่ากัดสีนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ น่าจะผสมมาจากทศกัณฐ์นะคะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นกอเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีหวานๆก็มีค่ะ สีชมพูนะคะ เซตที่7ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่8นะคะ เซตที่8ก็จะมีค่ะ นี่ค่ะ เป็นลายกุจุดนะคะ นี่แล้วอันนี้เม็ดสวยนะคะ เม็ดแดงแป๊ดๆชมพูนะคะ มีเปิดๆอยู่โคนต้นนะคะ อันนี้สะดือชมพูนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ลูกไม้สีแบบหวานๆนะคะ เป็นกอต้นคู่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะ มีไอโคนต้นนี่จะมีเม็ดชมพูด้วยนะคะ เซตที่8ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่9นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนี่ค่ะ เซตที่9จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ มีใบออกยาวๆนิดนึงนะคะ1ต้นนะคะอันนี้ นี่ค่ะ เป็นกอนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นเส้นกระดูกชมพูนะคะ เปิดๆนี่โคนต้นมีสีชมพูด้วยนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ เซตที่9นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะยังไม่หมด อันนี้คล้ายๆบอนเก่านะคะ น่าจะเป็นลูกทศกัณฐ์เนี่ยแหละค่ะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดผสมเกสรมานะคะ บางทีหนูก็จำพ่อแม่ไม่ได้เลยไม่ได้บอกนะคะ นี่ค่ะ เปิดๆชมพูนะคะ เซตที่9ค่ะ180ทุกเซตเลยนะคะ ส่งฟรีให้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เซตที่10นะคะ10นี่ค่ะ มีสีหวานๆนะคะ มีลูกติดด้วยแต่คนละสีนะคะ อันนี้นะคะสวยมากนะคะ อันนี้ใบก็สวยนะคะ นี่แปลกๆสวยดีนะคะ แล้วก็จะมีสีออกแดงๆนะคะ โคนต้นก็มีลูกด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็สีเข้มๆเหมือนกัน มีทั้งสีเขียวกับสีนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เซตที่10ค่ะ อันนี้เซตที่11นะคะ11จะมีนี่ค่ะกัดสีสวยเลยนะคะ นี่มีต้นคู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะคะ ตัดกับสีออกขาวๆก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีอันนี้ลูกไม้กัดสีนะคะ แล้วก็จะมีโคนต้นออกสีแดงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ มีลูกไม้นี่ค่ะ ต้นคู่นะคะ เซตที่11ค่ะ ต่อไปเซตที่12นะคะ จะมีสีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ มีลูกติดด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นกัดสีด้วยนะคะ กัดสีด้วยแล้วก็มีต้นคู่ด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีชมพูนะคะ โคนต้นจะมีลูกไม้สะดือชมพูเปิดๆด้วยนะคะ อ๋ออันนี้หลายต้นเลยค่ะ เป็นกอนะคะ นี่ค่ะ เซตที่12ค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เป็นกอด้วยนะคะอันนี้ เซตที่13นะคะ นี่ค่ะ นะคะเป็นกอเลยนะคะอันนี้มีสีชมพูด้วยแล้วก็จะมีสีนี่ค่ะหวานหวานมันจะออกน้ำตาลแล้วก็เม็ดแดงนะคะมีต้นคู่นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้สีขาวสะดือชมพูนะคะแอบติดป้ายนิดๆด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เซตที่13ค่ะ ค่ะก็วันนี้มีมาทั้งหมด13เซตนะคะใครสนใจเซตไหนก็สอบถามมาได้เลยนะคะก็จะลงคลิปเซตให้ก่อนนะคะเดี๋ยวใครสนใจไม้มีชื่อนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาชมอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัมพรนะคะข้างๆกันเป็นมหาราชานะคะสวยมากนะคะมีแบ่งต้นละ80ด้วยนะคะเผื่อใครสั่งลูกไม้เซ็ตแล้วอยากได้ไม้มีชื่อเพิ่มก็ได้เลยนะคะค่าส่งก็จะไม่เสียเพิ่มแล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะเอาใบไผ่มาต่อให้ด้วยนะคะใบไผ่จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะนี่ค่ะก็สนใจใบไผ่หมายเลขที่เท่าไรก็แจ้งได้เลยนะคะอันนี้เป็นสีชมพูนะคะเปิดสวยนะคะอันนี้กระถางที่1ค่ะ กระถางที่2ค่ะเป็นใบไผ่สีขาวนะคะแล้วก็มีใบไทยอยู่ในเดียวกันด้วยนะคะนี่ค่ะกระถางที่2ค่ะ กระถางที่3นะคะนี่ค่ะ นี่แอบติดป้ายด้วยนะคะสีเข้มๆ100 บาทนะคะคุ้มมากนะคะเหมือนใบไผ่ได้แค่ต้นละ50 บาทเองนะคะเพราะว่า มีใบไทยไปด้วยนะคะกอนี้มี3ต้นเลยนะคะ3ต้นเลยก็คุ้มมากนะคะตกต้นละไม่กี่บาทเองนะคะอยู่ใน1กระถางอันนี้100 บาทนะคะ อันนี้กระถางที่3นะคะ3ใบไผ่จากกระถางละ100 บาททุกกระถางเลยนะคะกระถางที่3ไปแล้วนะคะต่อไปกระถางที่4นะคะอันนี้คือติดด่างด้วยนะคะนี่ค่ะใบไผ่กระถางที่4นะคะนี่ค่ะ สวยนะคะกระถางที่4เลยมีเหมือนมีใบไผ่อยู่2ต้นนะคะ หนูเช็คให้ทีโอเคค่ะมี2ต้นเลยนะคะนี้ กระถางที่5นะคะเป็นใบไผ่สีเข้มๆนะคะนี่ค่ะ เข้มๆแบบนี้นะคะหูใบจะออกขาวๆนะคะมีใบไผ่สีเขียวติดมาด้วยนะคะกระถางที่5ค่ะ100 บาทกระถางที่6นะคะอันนี้คือสวยมากนะคะตรงกลางจะเป็นสีชมพูขอบใบจะเป็นสีตรงกลางเป็นสีขาวขอบใบชมพูเปิดแบบนี้นะคะ ยังไม่พอค่ะมีใบไทยไปด้วยนะคะ สวยมากนะคะกระถางที่6ค่ะ100 บาทค่ะกระถางที่7นะคะ100 บาทนี่เลยนะคะใบสวยนะคะอันนี้ นี่ค่ะแล้วก็มีใบไทยที่ ออกแนวเปิดๆด้วยนะคะนี่ค่ะเหมือนเอาสีมาดีใส่เลยนะคะติดด่างเปิดๆนะคะกระถางที่7ค่ะกระถางที่8นะคะใครชอบแนวนี้นะคะขาวอมชมพูแบบสวยมากนะคะนี่ค่ะใบตั้งดีนะคะกระถางที่8ค่ะ กระถางที่10ของวันนี้นะคะ50 บาทนะคะเอ้ย100 บาทนะคะ ออกกระถางที่9นะคะ100 บาทนี่ค่ะสีเปิดๆแบบนี้นะคะปกติอันนี้ต้นเดียวก็ขาย50นะคะ มาพร้อมกับใบไผ่นะคะ100 บาทนี่ค่ะ ในกระถางเดียวไปเลยนะคะ100 บาทนะคะหารตกต้นละแค่50 บาทนะคะแถมมีลูกๆติดด้วยนะคะนี่ค่ะ100 บาทนะคะนี่ กระถางที่9ค่ะ กระถางที่10อันนี้จะเป็นทรงใบหอกๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทรงใบสวยเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นกอเหมือนเดิมนะคะ มีใบไทยด้วยอะไรด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่10ค่ะ นี่ค่ะ100 บาททุกกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเดินชมกันอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะมี พันธุ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้ก็สีเริ่มที่จะแจ่มแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ มีอันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นพเก้านะคะ ที่หนูจับเมื่อกี้เป็นนพเก้าแผงนะคะ แผงคือไม่ตรงตามต้นแม่นะคะ อันนี้ก็คือจะไม่มีขาวมีเหลืองนะคะ อันนี้จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้นี่ค่ะ หนุมานเชิญธงนะคะ มีแบ่งที่150 บาทค่ะหนุมานเชิญธงอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ต่างๆ แล้วก็นี่เป็นกำแพงแสนนะคะกำแพงแสนจะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นซีบุรีรัมย์นะคะ มีแบ่ง80ค่ะ นี่อัมพรนะคะอัมพรจะอยู่ที่80 บาทนะคะ แล้วก็มีมหาราชาก็จะอยู่ที่80เหมือนกันนะคะ อันนี้ลายสวยมากนะคะ